สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ สามสิบเจ็ด เริ่มสงสัย เดมอนมองร่างของโจเซฟที่กำลังเคลื่อนตกต่ำลงเรื่อยๆ จนกระทบพื้น สายตาเย็นยะเยือกมองผลกรรมของคู่อริด้วยความสะใจ ตกลงไปสูงขนาดนี้คงไม่มีชีวิตรอดกลับมาได้แน่ ได้ข่าวว่าโจเซฟสร้างศัตรูไปทั่วทุกแห่ง คอยขัดแข้งขัดขานักธุรกิจคนอื่นไปทั่ว เคยโดนสั่งเก็บก็หลายครั้ง แต่ไอ้แมวเก้าชีวิตตัวนี้กลับไม่ตายสักที เขาเพียงแค่สั่งการให้ลูกน้องรีบจัดการศพอย่างเร่งด่วนอย่าให้ใครได้เห็นก่อน ไม่อย่างนั้นคงเกิดเรื่องวุ่นวายไม่จบแน่ มันจบแล้ว มิลินเดินมาหยุดมองร่างนั้นอยู่ด้านข้าง เดมอนยกวงแขนพาดบ่าเล็ก ดึงเข้ามาชิดตัวพร้อมจูบพรมข้างขมับบางเบาๆเพื่อปลอบประโลม เธอกลับมีสีหน้าเรียบนิ่ง ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรเลยด้วยซ้ำที่เห็นคนตายต่อหน้าต่อตา ขอให้เป็นอย่างนั้น เสียงหวานพูดด้วยน้ำเสียงปลงตก เธอก็อยากให้จบลงอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าโจเซฟตายง่ายขนาดนี้คงถือว่าเป็นโชคดีของเธอแล้ว เข้าไปด้านในเถอะ ฝ่ามือหนารีบยกขึ้นปิดดวงตาคู่สวย มองร่างนั้นตกกระทบเข้ากับพื้นคอนกรีตด้านล่างเต็มๆ สภาพน่าสยดสยองจนไม่อยากให้เธอได้เห็น แต่ยังไม่ทันเดินเข้าไป หางตาคู่คมกลับเหลือบเห็นร่างเละเทะแข้งขาบิดงอหักผิดรูป คอหักจนหมุนได้ กลับกลายเป็นค่อยๆเคลื่อนตัวขยับเข้าที่ แล้วลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ โจเซฟขยับตัวไล่ความเจ็บนิดๆ เหมือนโดนเข็มเล่มเล็กสะกิด แหงนหน้าขึ้นมายังตึกสูงด้านบนด้วยรอยยิ้มท้าทาย ยกมือขวาขึ้นมาพร้อมตะเบะทักทายส่งให้ มันเป็นใครวะ เหล่าลูกน้องของเดมอนเริ่มถอยห่างออกมาหนึ่งก้าวด้วยความหวาดกลัว มีเพียงเลือดแดงฉานไหลโชกเต็มทั้งตัว ทว่าเจ้าตัวกลับเดินยิ้มหน้าระรื่นออกไปเหมือนไม่เป็นอะไร เป็นไปได้ยังไงวะ ตกมาสูงขนาดนั้น ไม่ตายก็พิการ ชายฉกรรจ์กล้ากล้ากลัวกลัว ไม่กล้าก้าวขาตาม ได้แต่มองไปที่วอร์มที่ยังทำสีหน้าอึ้งๆอยู่ไม่ต่างกัน โจเซฟเดินกลับเข้าไปในตึกสูงอีกครั้ง ขึ้นลิฟต์มาหยุดที่ชั้นที่พักของมิลิน โดยมีเหล่าลูกน้องของเดมอนรีบตามขึ้นมาไม่คลาดสายตา โอ้ ขุมทรัพย์ โจเซฟเปิดปากอ้าทำตาโต มุมปากหยักโค้งยิ้มขึ้น เมื่อเปิดประตูตู้เย็นในห้องพักของมิลินแล้ว หยิบถุงเลือดขึ้นมา เอาสักถุงไหมล่ะ พูดพร้อมจับโยนเลือดให้ชายชุดดำนับสิบคนคนละถุง เจ้าของห้องนี้ดีจริงๆ สต็อกเลือดไว้เต็มเลย โอ บี เอ บี ของอร่อยกรุ๊ปเลือดหายากก็มี โจเซฟตาลุกวาวเป็นประกาย รีบหยิบถุงเลือด เอ บี เนกาทีฟขึ้นมาดื่มด้วยความกระหาย กระดกอึกๆโดยไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น นี่มันเลือดคนนี่ วอร์มเปิดถุงเลือดแล้วดมกลิ่น ทำหน้ายี้ขึ้นมา มองโจเซฟที่ดื่มเลือดคนเหมือนกระดกน้ำเปล่า นี่มันห้องนายหญิงนี่พี่ แล้วมีเลือดได้ยังไง เหล่าลูกน้องต่างก็ตั้งข้อสงสัย ทั้งที่ชายที่ฟื้นจากความตายและดื่มเลือดเป็นน้ำหวานแบบนี้ เรื่องนี้มันจะเหลือเชื่อเกินไปแล้ว แล้วเจอกันพวก โจเซฟผุดลุกขึ้นยืนด้วยความรวดเร็ว พุ่งเข้ามาตบไหล่หนาของคนที่เพิ่งตั้งคำถามจนผงะหงายหลัง แล้วรีบวิ่งหายพรึบไปอย่างรวดเร็ว มิลินนั่งเงียบไม่พูดไม่จา ยิ่งทำให้เดมอนรู้สึกใจคอไม่ดี กลัวว่าเธอจะช็อกจนเสียสติ บรรยากาศรอบๆตัวเริ่มอึมครึม จนคนที่กลัวความผิดต้องเป็นฝ่ายเปิดปากขึ้นมาก่อน พี่ขอโทษ เดมอนย่อตัวลงนั่งบนพื้นด้านหน้า จับมือเล็กแนบแก้มของตัวเอง มองแววตาคู่โศกด้วยความสำนึกผิด พูดอะไรหน่อยสิ มิลินแกะมือเขาออกพร้อมกระเถิบตัวถอยห่าง มองกลับเหมือนเดมอนเป็นคนแปลกหน้า จู่ๆหยาดน้ำตาหยดใสกลับไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ เดมอนตกใจใหญ่รีบลุกขึ้นมานั่งด้านข้าง ยื่นมือเข้ามาเช็ดน้ำตาให้ ทว่าเธอกลับเบือนหน้าหนีสัมผัสเขาไปอีกทาง เดมอนชะงักมือค้าง ใจกระตุกวูบลงไปถึงตาตุ่ม เธอไม่แยแสเขาเลยสักนิด ครั้งนี้กลับเย็นชาและทำห่างเหิน ทั้งๆที่ผ่านมาเขาก็มักเห็นแต่ใบหน้าเปื้อนยิ้มของเธอตลอด พี่ขอโทษ พูดซ้ำประโยคเดิมอีกครั้ง มิลินหันขวับกลับมามองตาขวาง พอเห็นหน้าหล่อๆนี่ เธอก็ใจอ่อนทุกทีสินะ พี่ทำผิดอะไรคะถึงขอโทษ น้ำเสียงติดแข็งกระด้างแสดงถึงความไม่พอใจอยู่ข้างใน ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรก็อย่าพูดคำขอโทษพร่ำเพรื่อค่ะ มันไม่มีค่า พี่ขอโทษที่ไล่ให้เรากลับมาก่อน แค่นั้น เธอกอดอกจ้องเขากลับด้วยสายตาไม่พอใจ เราไม่ได้โกรธพี่เรื่องนี้อย่างนั้นหรอ ไม่รู้ ถ้าแค่นี้ยังคิดไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยกันค่ะ เธอบอกเสียงสะบัดหยัดตัวลุกขึ้น ทว่ากลับโดนเดมอนรีบเอาตัวมาขวางไว้ก่อน เดี๋ยว เขารีบปรามให้เธอใจเย็นลง แต่ตำแหน่งที่มือหนาห้ามเธอเอาไว้นั้น กลับกลายเป็นสองเต้าอวบที่อยู่ในชุดเกาะอกรัดรึงคู่นั้น มิลินหยุดการกระทำก้มมองตำแหน่งที่มือหนากำลังจับ เพียงแค่จับมือนั้นก็เริ่มบีบเคล้นด้วยความคุ้นชินกับขนาดของมัน ริมฝีปากจิ้มลิ้มเม้มปากแน่น เพียงแค่เขาแตะนิดแตะหน่อยร่างกายก็ร้อนรุ่มไปทั้งตัว พร้อมละลายไปกับสัมผัสของเขาแทบทุกเมื่อ พี่ขอโทษที่พี่ไล่เรากลับมา วงแขนกำยำโอบรัดร่างบางเอาไว้แน่น เฝ้าคลอเคลียชิดใบหูขาว กลัวว่าเธอนั้นจะไม่ได้ยินคำขอโทษชัดๆ พี่ขอโทษที่หายไป ลมหายใจอุ่นร้อนเป่ารดซอกหูขาวจนเธอต้องเอียงคอ ขนลุกเกลียวซ่านสยิวไปทั่วทั้งร่าง ขอโทษที่ปล่อยให้ไอ้เวรนั่นแตะต้องเรา ริมฝีปากหยักได้รูปไล้หอมแก้มนวล ดอมดมกลิ่นกายหอมกรุ่นด้วยความหลงใหล พี่ขอลบรอยของมันให้เราได้ไหม พี่จะทำให้เราลืมสัมผัสของมันให้หมด ต่อจากนี้อยากให้เราคิดถึงแค่พี่คนเดียว พูดพร้อมพรมจูบทั้งสองแก้มนวล หน้าผาก จมูกเชิดรั้น คางสลับวนเวียนกันไปมาจนร่างบางเริ่มเสียวกระสันขึ้นมา ได้ไหมครับ